ดึงชิถึงปีงาม ดึงชิถึงปีงามแค่อยากจะถามใครนะทำเจ้าเอ๋ยแค่อยากจะถามใครนะทำเจ้าเอ๋ย โอ้ เจ้าผีเสื้อเอ๋ยก่อนเคยพลาเล่นลม แสงแสงแก้มพันไม้ชวนชม งอ ลมพาเจ้าไปแห่งใด งอ ลมพาเจ้าไปแห่งใด ใครเล่าใจร้ายบึ้งตึง เด่นดึงชิถึงปีงามเด่นดึงชิถึงปีงามแค่อยากจะถามใครนะทำเจ้าเอ๋ยแค่อยากจะถามใครนะทำเจ้าเอ๋ย
เพลงนี้เนี่ย โดยผมรู้สึกว่ามันไม่เหมือนเพลงเยาวชนยังไงไม่รู้นะ
มันดูรันทดใช่ไหมหดหู่ใช่ไหม
เวลา
มันดูโหดร้ายนะภาพมันแบบ
ใช่เวลาใครเสียชีวิตเขาชอบร้องเพลงนี้มันปัจจุบันมันกลายเป็นอย่างนั้นไง
แต่ให้เยาวชน
คือแบบงงมากเลย นะครับแล้วเพลงนี้เนี่ยผมเคยไปเล่นตอนไปเยี่ยมเพื่อนที่ยะลาสหพันธ์นิสิตนักศึกษายะลานะครับเล่นให้เพื่อนฟัง แล้วเพื่อนก็แต่งกลอนขึ้นมาบทหนึ่งตอนวันเกิดผมเมื่อปีที่แล้วนะครับ ยัง
คือปกติใครเสียชีวิตเขาจะร้องเพลงนี้ให้ใช่ไหม
ไม่ใช่ละ แล้วผมลองเอาเนื้อความของเพื่อนที่ยะลาเนี่ย มาใส่ทำนองนี้ดูนะครับผมรู้สึกว่า ในฐานะคนที่ทำงานด้านสุขภาพเนี่ยไม่สามารถที่จะละเลยปัญหาความรุนแรงซึ่งเป็นต้นตอของปัญหาที่ทำให้เกิดการยิงกันระเบิดอะไรเงี้ยนะครับ ในพื้นที่3จังหวัดเองเนี่ยคำถามคือว่าต่อให้ตั้งโรงพยาบาลอีกสัก10โรงมีหมออีกสัก100คนเนี่ยปัญหามันจะจบไหมฮะสุขภาพของคนที่เสียไป จากความรุนแรงเนี่ยจะจบไหม มันก็ไม่จบนะครับเพราะมันไม่ใช่ต้นตอนะฮะรู้สึกเพลงนี้เนี่ยที่ผมเอาเนื้อความของเพื่อนเนี่ยมาใส่ทำนองเนี่ยมันอาจจะมีคำตอบบางอย่างที่คนในพื้นที่พยายามสื่อนะครับก็เดี๋ยวลองฟังดูนะครับ
โปรดอย่าพูดความจริง อย่าเผลอ ลังได้พูดไป ทุกคนจะรุมใส่ไฟ ว่าเธอเหลวไหล ไม่มีปัญญา เป็นกากเด่นที่ไร้คุณค่าถีบส่งบาทา เหมือนไม่ใช่คน โปรดอย่าพูดใครยิง ก็เป็นเรื่องที่แกล้งลือ ทุกคนจะเล็งกระบอกปืนบอกว่าเธอแข็งขืนคล้ายเป็นกบฏ เป็นฝ่ายซ้ายที่คิดทำลายทำล้างวอดวายประเทศของเรา โปรดอย่าตั้งคำถาม ต่อใครที่ต้องปราบปราม ศิลาจารึกโบราณพงศาวดาร ที่เราต้องเรียน มันถูกเขียนให้เราฟังจำสำนึกวีรกรรมผู้นำเผ่าชน เพลิดเพลินไปกับฟ้าคราม แม้วันที่ฟ้าคำราม หากฝนถล่มคุกคามโปรยปลายปราบปรามซ้ำเติมมวลชน อับจนหนทางต่อไป สำนึกใดๆก็ไม่ต้องมี ต้องเหยียบหัวคนตายกี่คน ก็ไม่ต้องสนแค่พวกมึงไม่กี่คน
ครับผม อันนี้เป็นเพลง คือผมไม่ได้ตัดตอนไหนเลยนะครับ ของเพื่อนที่ยะลามานะครับ ก็ฟังแล้วก็สะเทือนใจ ก็เลยอยากมาร้อง เผื่อใครในตรงนี้จะได้ยินเสียงอะไรของเขาบ้างนะครับ
ทำไมตรงข้ามกับพี่เลยเพลงเนี้ย
ทำไมฮะ
พี่เพลงเนี้ยพี่นึกถึงเด็กๆชาวเขา
จริงเหรอ
เพราะว่าเด็กร้องหัดร้องเพลงนี้
ผมโลกอาจจะ dark ไป
<laughs> พี่จำได้ว่าเพลงนี้ประทับใจมากเพราะว่า เด็กๆหมู่บ้านชาวเขาหมู่บ้านมณีพฤกษ์เนาะก็มีหลายคนเคยขึ้นไปแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ตอนนี้ก็มีครูอาสาอยู่2คน ซึ่งเป็นคนในหมู่บ้านนี่แหละค่ะเขากลับไปเป็นครูโดยใช้ทุนของอาจารย์สุกรีเจริญสุขที่คณะมหิดลดุริยางคศิลป์ให้ทุนเงินเดือนเดือนละ 4,000 บาท ขึ้นไปสอนเด็กนะคะที่หมู่บ้านนี้นะคะ แล้วก็พี่จำได้ว่าพี่ระดมเครื่องดนตรีไปให้เด็กๆเนี่ย หลายครั้งมาก แล้วก็มีครั้งหนึ่งไปถึงปุ๊บตื่นนอนขึ้นมา ประมาณสัก6 โมงเช้ายังไม่ตื่นค่ะนอนอยู่บนที่นอน แล้วเด็กก็เปิดม่านออกมาแล้วก็มาสวัสดีทักทาย แล้วพี่ก็ลืมตาขึ้นมาแล้วบอกว่าเอ้ยร้องเพลงให้ฟังหน่อยดิแล้วเขาก็ร้องเพลงนี้แหละ โอ้โอ้เจ้าพี่เสื้อ
ปกติร้องให้คนตายใช่ไหมครับ
ร้องไม่ชัดด้วย
โอ้ร้อง
แล้ว
ให้คนตาย
ดูโลกสดใสมากเลยนะฮะ
ใช่ แล้วพี่ก็ลืมตาแล้วก็มองโหนี่มันมาปลุกด้วยเพลงตั้งแต่เช้าเลยนะ
นี่เพลงนี้เลยนะเนี่ย
6 โมงเช้า
เพลงนี้เลยอะครับ
ใช่คนละเรื่องกับเจเลยอ่ะ เจมันดูหดหู่มากเลย
ผม จำได้ตอนนั้นที่คุณพีระตันติเสรณีตายแล้วก็เขาก็ร้องเพลงนี้ผมว่าเออว่ะ
หรอเออเนาะ
ใช่มันเศร้าจริงเลยเพลงเนี้ย
เพลงหนึ่งมันก็มีหลายมุมเนาะมันก็อาจจะแล้วแต่สถานการณ์แล้วก็แล้วแต่ละพื้นที่ใช่ไหม
ใช่ใช่
โอเคเพลงต่อไปเอาเพลงต่อไปเราโม้กันเยอะละ เอาเพลงนี้ ภาพฝันนะคะเพลงนี้เป็นเพลงของวงเผ่าไทยนะคะแต่งให้คุณสืบนะคะเสถียรเนาะหลายคนอาจจะไม่ค่อยรู้จักว่า เฮ้ยมีเพลงที่คนอื่นแต่งให้คุณสืบด้วย เนาะในช่วงที่คุณสืบ
หลายคนอาจจะไม่รู้จักคุณเสืบนะครับ
ใคร
นั่งอยู่ตรงนี้
<laughs> คุณสืบนะคะเสถียรนะคะ
ตอนที่เลือกเพลงนี้ตอนนั้นเนี่ยนึกถึงชาวบ้านที่เหมืองเลยนะครับ พี่จำได้ไหมใครรู้จักปัญหาที่เหมืองเลยบ้างครับ
แร่ทองคำ
ใครรู้บ้างว่าที่นั่นเนี่ยเด็กเกิดมาแล้วก็มีเป็นออทิสติกกันเต็มเลย
ใช่พอได้รับสารไปแล้วไซยาไนด์
ใช่ไซยาไนด์
หมอน่าจะรู้จักดีใช่ไหมไซยาไนด์ถ้ารับเข้าไปแล้วร่างกายจะเกิดอะไรบ้าง
ครับ
มันเป็นสารตกค้างที่เกิดจากเหมืองแร่แล้วก็ ลงไปในแม่น้ำ
ใช่นึกถึงคลิตตี้ด้วยคลิตตี้นี่ในรอบ14 ปีเด็กเป็นออทิสติกหมดเลยนะครับ เราตอนนั้นเราเป็น PT ด้านเด็กตอนนั้นน่ะที่ฝึกงานอยู่ก็เอ้ย เราจะแก้ปัญหานี้ยังไงอ่ะต่อให้ส่ง PT ไปสักกี่คนมันก็ไม่แก้อะไรเงี้ยปัญหาด้านทรัพยากรมันเลยสำคัญมากกับระบบสุขภาพมันเกี่ยวพันกันนะครับ ก็เลยเลือกเพลงนี้ขึ้นมานะครับ
อาจจะล่มหรือเปล่านะไม่รู้นะ
เผลอๆ intro ก็ล่มแล้ว
เราอยากร้องแต่เล่นไม่ค่อยได้ไม่เป็นไรเข้าใจไว้ก่อน
ไม่เคยเปลี่ยน ลาก่อนลาก่อนหัวใจข้าเหนื่อยล้าเหมือนดังจะเอ่ยลาตลอดไป สายลมพัดเหนื่อยเหมือนมีดกรีดหัวใจ เปรียบใบไม้ ที่ร่วงโรยสู่พื้นดิน ที่ข้าหวังจะเห็นเจ้ากลับสดใส อยากยืนเป็นคุณพาและป่าเขา วันนั้นหวนคืนจะสร้างวันให้เหมือนเก่าด้วยแรงใจ ที่มุ่งหวัง และศรัทธา ลาก่อนลาก่อนหัวใจข้าเหนื่อยล้า เหมือนดังจะเอ่ยลาตลอดไป สายลมพัดเหนื่อยเหมือนมีดกรีดหัวใจ เปรียบใบไม้ที่ร่วงโรยสู่พื้นดิน ภาพฝันที่ข้าหวังจะเห็นเจ้ากลับสดใส อยากยืนเป็นคุณพาและป่าเขา รอวันนั้นหวนคืนจะสร้างวันให้เหมือนเก่าด้วยแรงใจที่มุ่งหวัง และศรัทธา ด้วยรอยยิ้ม ที่ไร้ น้ำตา
เพลงนี้น่าจะมีคนรู้จักนะคะ ชื่อเพลงเพื่อมวลชนนะคะ ถ้าใครร้องได้ก็ช่วยๆกันร้องเนาะ ของวงกำมาชนค่ะ ฉันเกิดเป็นนก
ยัง
ร้องคุยเหรอคุยเพิ่งมา
นักร้องนำมากเลยอ่ะ
เขาไม่รู้ว่ามีขลุ่ยลืมไป
สมเป็นนักร้องนำ
เพิ่งเตรียม
อ๋อเพิ่งเตรียมมือขลุ่ยเพิ่งมาถึงกรุงเทพนะคะสรุปว่า นี่เราไม่ได้เจอกันมาหลายปีมากเลยนะเรามารวมกันวันนี้ แล้วก็เป็นโอกาสดีที่เหมือนรวมคนสลึงด้วยนะคะ ไม่ได้เจอหน้ากันมานานมากเพิ่งมาเจอกันเมื่อกี้แล้วก็ซ้อมกัน
ฉันเกิดเป็นนกที่โผ บิน ติดปีกบินไปให้ไกลไกลแสนไกล จะ ขอเป็นนกพิราบขาว เพื่อชี้นำชาวประชาสู่เสรี ถ้าฉันเกิดเป็นเมฆบนนภา จะนำพาความร่มเย็นเพื่อท้องนา หากฉันเกิดเป็น เม็ดทราย จะทมกายเป็นทางเพื่อมวลชน ชีวา ยอมพลี ให้ มวลชน ที่ทุกข์ทน ขอพลีตน ไม่ว่าจะตายกี่ครั้ง ถ้าฉันเกิดเป็นนกที่โผบิน ติดปีกบินไปให้ไกลไกลแสนไกล จะขอเป็นนกพิราบขาวเพื่อชี้นำชาวประชาสู่เสรี ถ้าหากฉันเกิดเป็นเมฆบนนภา จะนำพาความร่มเย็นเพื่อท้องนา หากฉันเกิดเป็นเม็ดทราย จะทมกายเป็นทางเพื่อมวลชน ชีวา ยอมพลี ให้ มวลชน ที่ทุกข์ทน ขอพลีตนไม่ว่าจะตายกี่ครั้ง
ขอบคุณค่ะ คิดว่าเพลงนี้ก็หลายคนก็คงรู้จักนะแล้วก็เป็นอีกเพลงหนึ่งที่แบบให้กำลังใจสำหรับคนที่ทำงานแบบนี้เนาะ พวกเราเนี่ยเอาเพลงพวกนี้มาร้องเพราะว่าคืออย่างหนึ่งเพลงพวกนี้มันเป็นประวัติศาสตร์แล้วก็เป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากใช้วิชาชีพของตัวเองเนี่ยทำงานเพื่อกับสังคมนะคะจริงๆเนี่ยเราคือจริงๆเราทำอาชีพไหนก็ได้เนาะไม่ว่าจะเป็นหมอก็ได้หรือวิศวะนะคะวิทยาศาสตร์หรือว่าคณะอื่นๆที่จบออกมาแล้วอยู่ในสังคมเนี่ยเราสามารถใช้วิชาชีพพวกนี้ทำงานตอบแทนให้กับสังคมได้ซึ่งคิดว่าหลายๆคนก็อยู่ในระหว่างการแสวงหาแล้วก็ตั้งคำถามกับชีวิตเนาะว่าเราเกิดมาเพื่ออะไรนะคะก็ หวังว่าก็จะเป็นอีกเพลงหนึ่งที่ให้กำลังใจน้องๆที่กำลังตามหาชีวิตตัวเองอยู่
อีกอย่างหนึ่งคือประวัติของเพลงนี้เนี่ย ในยุคหนึ่งในช่วง 14 ตุลานะ มีการชุมนุมเกิดขึ้นหลายครั้งนะฮะแล้วก็นักศึกษาแพทย์พยาบาลมหิดลเนี่ยก็ได้ตั้งหน่วยพยาบาลเพื่อมวลชนขึ้นมาในม็อบนะครับเพื่อที่จะให้การรักษาผู้ชุมนุมนะฮะซึ่งถูกลอบทำร้ายอะไรอยู่บ่อยๆนะครับหรือแม้แต่พี่น้องมวลชนนะครับที่ชุมนุมเรื่องเขื่อนตั้งแต่ยุคนั้นนะฮะยุคปี 16 นะเขื่อนเพียบเลยนะครับในยุคจอมพลถนอมอะไรอย่างเงี้ยนะครับเขาก็ไปเป็นหน่วยพยาบาลเพื่อมวลชนนะฮะแล้วก็พี่จิ้นก็แต่งเพลงนี้ขึ้นมานะครับ
มีคนเล่าเรื่อง ระบบประกันสุขภาพให้ฟังว่าตอนที่มีประกันสังคมเนี่ยรู้สึกว่าจะมีตอนพ.ศ. 2535 ไหมหลังจากนั้นนิดหน่อย มีคนบอกว่าระบบสุขภาพในประเทศไทยเนี่ยเป็นระบบสุขภาพที่มีการพัฒนาเพราะว่ามีนักเคลื่อนไหวหรือว่าไม่ว่าจะเป็นหมอหรือสายวิชาชีพเนี่ยลุกขึ้นมาเรียกร้องให้มีการรักษาหรือว่ามีระบบสุขภาพที่ดีนะคะ จำได้ว่าพี่เขาบอกว่า ตอนนี้เรารู้สึกว่าประกันสังคมเนี่ยเป็นเรื่องที่แบบ เฮ้ยมันก็มีแล้วเนาะมันก็แบบทุกคนก็มีประกันสังคมแต่เราไม่รู้ว่าก่อนที่จะได้ประกันสังคมมาเนี่ยมีคนไปอดข้าวนะคะหน้ารัฐสภาหรือว่าไปอดข้าวหน้าทำเนียบเพื่อให้ได้ประกันสังคมขึ้นมา ซึ่งเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันยากขนาดนั้นเลยเหรอที่จะได้ประกันสังคมเนี่ยคือเราอยู่ในยุคที่มันดีขึ้นมาแล้วหลังจากที่มีประกันสังคมเราไม่รู้ว่าพวกหมอพยาบาลหรือว่าสายวิชาชีพสายแรงงานต่างๆเนี่ยเขาทำเรื่องนี้กันมาอย่างยากลำบากนะคะก็หวังว่าน้องๆที่อยู่ในยุคนี้เนี่ยก็จะเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาระบบสุขภาพให้ดีขึ้นนะคะเราก็คิดว่าความหวังอยู่ในมือพวกเราทุกคน
ครับพูดถึงเพลงนี้นะครับก็อยากจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยที่พี่อยากมาเป็นแพทย์ธรรมศาสตร์เนี่ย เพราะอะไรก็ด้วยคำพูดที่ว่า
ฉันรักธรรมศาสตร์เพราะธรรมศาสตร์สอนให้ฉันรักประชาชนเพราะคำพูดนี้แหละครับทำให้พี่อยากเป็นหมออยากเป็นหมอที่รักประชาชน แล้วทุกวันนี้อุดมการณ์วันนั้นน่ะก็ยังคงอยู่เสมอพี่ก็ทำหน้าที่ของพี่ต่อแต่พี่คงไม่ได้เป็นหมอแล้วล่ะมีแต่น้องๆนี่แหละคงจะได้เป็นหมอที่รักประชาชนนะครับ
เพลงต่อไปนะคะก็มันอารมณ์พามาเนาะเราก็เลยพาไปต่อ
เป็นเพลงที่ไม่ได้ซ้อมมาเลย
ใช่คือเพลงนี้ชื่อเพลงพลังใจนะคะไม่ได้ซ้อมมาแต่ว่า โอ้มีคนรู้จัก เพลงนี้เนี่ยพี่ตี้กมาชนเป็นคนแต่งไว้นะคะแล้วก็พี่ตี้เนี่ยตั้งใจแต่ง ให้กับพี่นิดวงกมาชนที่เป็นแฟนแกนะคะตอนช่วงที่เข้าป่าเนาะตอนที่เกิดเหตุการณ์ 14 ตุลาแล้วก็เกิด 6 ตุลาขึ้นมาเนี่ยนักศึกษาหลายคนก็หนีเข้าป่าจนกระทั่งทุกคนก็ช่วงนั้นมีความรักใช่ไหมคะก็ ห้ามรักรักไม่ได้แต่งงานไม่ได้มีลูกไม่ได้เพราะว่าทุกคนอยู่ในวัยที่ต้องศึกษาแล้วก็ต้องสู้เพื่อ สังคมในยุคนั้นนะคะเพลงนี้ก็เลยแต่งให้พี่นิดนะคะเพื่อว่าตอนนั้นเนี่ยเขาเป็นคู่รักกันแต่ไม่สามารถรักกันได้ เนาะแล้วพี่นิดก็เลยรู้สึกว่าอยากจะมอบเพลงนี้ให้กับทุกคนนะคะก็เลยรู้สึกว่าเป็นเพลงที่อยากให้กำลังใจทุกคนตอนนี้พี่ตี้เนี่ยเสียชีวิตแล้วพี่ตี้จบคณะเภสัชมหิดลนะคะตอนนี้แกเสียชีวิตแล้วแล้วก็แกก็ฝากเพลงนี้ถือว่าเป็นเพลงหนึ่งที่เรารู้สึกเรามีความสุขทุกครั้งที่ได้ร้องนะคะ
พี่ตี้เนี่ย
ก็ลองฟังดู
เป็นผู้ที่มี ส่วนสำคัญในการผลักดันเรื่อง หลักประกันสุขภาพนะครับ
น่าจะแจกตั้งนานแล้วนะ
นั่นสิ
เพิ่งนึกได้
เป็นรางวัลสำหรับคนที่กล้าหาญมานั่งแถวหน้า
ท่ามกลางสถานการณ์ที่หลักประกันสุขภาพเนี่ย กำลังจะถูก
พลังใจนะใช่เพลงพลังใจ
พลังใจอยู่หน้า 56 นะคะ
ครับ
น่าเสียดายจังเลยที่เราไม่ได้เอามามากกว่านี้
ทุกคน โอเค เหมือนทุกคนจะรู้จักสปสช.นะฮะสำนักงานหลักประกันสุขภาพ หลังจากที่ คือเพลงนี้เนี่ยมันให้อารมณ์ที่อยากจะให้กำลังใจสถานการณ์ระบบสาธารณสุขในช่วงนี้นะฮะหลังจากปีที่แล้วเนี่ยสถานการณ์เริ่มจากปลดนายแพทย์วิทิตนะครับเริ่มจาก มีภาพร่างว่าจะเอาหลักประกันสุขภาพไปให้โรงพยาบาลเอกชนนะครับ แล้วเรากำลังจะจบด้วยอาเซียนอีกนะครับสถานการณ์ที่บุคลากรอาจจะโยกย้ายไม่อยู่ในโรงพยาบาลรัฐแล้วโรงพยาบาลรัฐก็ค่อยๆเจ๊งลงไปทีละรายเนี่ย ผมรู้สึกว่า อยากจะมอบเพลงนี้ให้ทุกคนนะที่จะจบไปเป็นบุคลากรทางการแพทย์ที่จะไปช่วยค้ำหลักประกันสุขภาพไว้นะครับ เราดำเนินอยู่บนถนนที่ต้องคัดเลือกระหว่างเฮ้ยจะดำเนินระบบสาธารณสุขไปตามสังคมนิยมหรือเสรีนิยม ถ้าเกิดว่า เราแพ้ มาตรฐานของระบบสาธารณสุขก็จะเปลี่ยนไปนะครับอ่ะ ฟังเลยดีกว่าพูดเยอะแล้ว
สายลมที่พัดผ่าน พา ใบไม้พลัดถิ่น ดังสายน้ำที่ไหลริน พัดพา นำดวงใจฉันมาใกล้เธอ ความหวังดีที่เธอให้ สังคม ฉันชื่นชมเธอเสมอ เพื่อพี่น้องผู้ที่ยากไร้ รวมดวงใจของเราฟันฝ่า สายลม ที่พัดผ่าน ไม้พลัดถิ่น ดังสายน้ำที่ไหลริน พัดพา นำดวงใจฉันมาใกล้เธอ ความหวังดีที่เธอให้ สังคม ฉัน ชื่นชมเธอเสมอ เพื่อพี่น้องผู้ที่ยากไร้ รวมดวงใจของเราฟันฝ่า เพื่อพี่น้องผู้ที่ยากไร้ รวมดวงใจของเราฟัน
ขอบคุณค่ะ หลังจากที่เราเล่นเพลงช้าๆมาแล้วบ้าง เรามาแล้วเยอะแล้ว เหลือสองเพลงสุดท้าย